ทีนี้วันนี้นะครับผมก็ทำตัวอย่างโครงสร้างการจ่ายเบี้ยประกันทั้งสองแบบมาให้ดูนะครับ คือประกันแบบ ดั้งเดิมนะครับที่จ่าย น้อยตอนอายุยังไม่มากนะครับ แล้วก็จ่ายแพงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนอายุเริ่มเยอะขึ้นช่วงโดยเฉพาะช่วงหลัง สี่สิบห้าสิบ ขึ้นมาเนี่ยจะค่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะครับ เทียบกับแบบ UDR มาตามรูปนะครับ ผมจะชวนทุกท่านดูที่เส้นสีเขียวนะครับ อันนี้เป็นเส้นของโครงสร้างการจ่ายเบี้ยประกันสุขภาพแบบ UDR นะครับ มาเทียบกับการจ่ายประกันสุขภาพแบบดั้งเดิมนะครับ ที่จ่ายน้อยตอนหนุ่มๆสาวๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆแพงขึ้นตอนแก่ ซึ่งกองทุนรวมนะครับที่อยู่ภายใต้กอง ประกันควบการลงทุนของ เอ เอ อิสระ Plus กองทุนรวมระดับโลกนะครับ บริหารโดยทีมเดียวกันกับที่บริหารเงินให้กับ เอ เอ ด้วยนะ ช่วยมาดูแลช่วยบริหารนะครับ เพื่อให้ดอกผลที่เกิดจากการ ออมการลงทุนระยะยาวเนี่ยนะครับ ไปช่วยเราจ่ายเบี้ยประกันสุขภาพเนี่ยในอนาคตตอนที่เบี้ยมันจะเริ่มแพงขึ้น